ครับผมพี่น้องครับ กับบ่าวมีอีสานบ้านข่อยเอง ไปติดไปตามไปเบิ่งอยู่ทางช่องแดงแอบแดงของบ่าวมีเลยครับเด้อชื่อช่องว่าอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ไป อี พี สองเฮาไปเบิ่งว่าเฮาเอากับดักบักหอย เอาบักยางเอาเหยื่อดักล่อล่วงพางมันไว้มันสิมามันสิมีโตมากินบ่พี่น้องไป ไปอย่างใจเย็นกตยานอยู่เดีพี่น้องป้าก็ได้อยู่ไสล่ะพี่น้องโอ้มีหูคือเก่าพี่น้องผม มีหูคือเก่าบักยางยั่งหัวหอย หัวหอยก็ยั่งบ่มีอีหยังมาแตะเลยเนาะครับเนาะบ่มีหยังมาแตะเลยพี่น้องก็อาจสิเป็นบ้างเป็นไดอยู่ทางเทิงพุ่นตาแดงกิ้งคิงจางคางอยู่พุ่นพี่น้อง หากินบักยาง สรุปแล้วบ่มีหยังมากินพี่น้องผม มีแต่หอยมันกินบักอ่ากินในบักยางปลาลงนี่เห็นว่ามันแจกิน อืมอืมบ่มีหยังมาสูนเลยพี่น้องผมอ่ะโอเคครับขอบคุณครับ